สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิมีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ คลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูบ๊วยแดงโซดาเย็นตามด้วยน้ำบ๊วยแดงปั่นนะคะ เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก่อนเราจะไปรับชมวิธีทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวิด้วยนะคะ ไปชมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ น้ำแดงเฮลบลูบอยค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ บ๊วยดองตรามังกรค่ะ โซดา แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ บ๊วยแดงโซดาเย็นนะคะ ใส่บ๊วยลงไปที่สองลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าบ๊วยเม็ดเล็กเพื่อนๆสามารถใส่สามลูกได้เลยนะคะ ในสูตรนี้วิจะไม่ใช้น้ำบ๊วยค่ะ ใช้ช้อนบี้บี้ให้เนื้อบ๊วยหลุดออกจากเม็ดบ๊วยให้หมดนะคะ โอเค ใช้ได้แล้ว ละเอียดแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำแดงเฮลบลูบอยอัตราส่วนที่ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ เทน้ำแดงลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เทส่วนผสมน้ำแดงบ๊วยลงไปเลยนะคะที่แก้วนะคะ ไปตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เติมโซดาลงไปให้เต็มแก้วนะคะ แนะนำนะคะเพื่อนๆโซดาเราต้องแช่เย็นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมนูบ๊วยแดงโซดาเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ก็อร่อย อร่อยซ่ากันเลยทีเดียวนะคะ วิจะท็อปปิ้งด้านบนด้วยลูกบ๊วยพร้อมกับใบสะระแหน่หรือว่าใบมิ้นท์นะคะ บ๊วยหนึ่งลูกสะระแหน่หนึ่งยอดนะคะ หรือว่าใบมิ้นท์หนึ่งยอดค่ะ แบบนี้นะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะทุกคนเมนูบ๊วยแดงโซดาเย็นนะคะ ไปต่อกันที่เมนูน้ำบ๊วยแดงปั่นกันเลยค่ะ สูตรปั่นนะคะ ใส่บ๊วยไปที่สามลูกค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกเล็กก็ใส่สี่ลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆ สูตรปั่นวิก็จะไม่ใช้น้ำบ๊วยนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้า request มาก็เพิ่มเติมให้ลูกค้าได้นะคะ ใส่ให้ลูกค้าได้เลยค่ะ บี้บ๊วยให้ละเอียดนะคะ โดยส่วนตัวเวลาทำเมนูปั่นนะคะสำหรับบ๊วยเนาะวิก็จะบี้บี้เอาเฉพาะเนื้อบ๊วยนะคะ หลังจากนั้นส่วนเม็ดเนี่ย ก็คือวิจะแยกออกมา แล้วเวลาเสิร์ฟให้ลูกค้าวิก็จะเอาไว้ตกแต่งด้านบนแก้วข้างบนนะคะ แยกเม็ดบ๊วยออกมาก่อนได้เลยค่ะ เอาไว้ตกแต่งแก้วนะคะ ตามด้วยน้ำแดง หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำแดง หกสิบมิลลิลิตร นะคะ แดงเฮลบลูบอย เทน้ำแดงลงไปเลยค่ะ ความหวานนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวไปเทใส่โถปั่นกันเลยนะคะ เทน้ำบ๊วยลงโถปั่นไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กับครึ่งแก้วนะคะ อีกครึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปลงมือปั่นกันเลยค่ะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีนะคะ ส่วนผสมละเอียดดีแล้วนะคะ เรามาดูเครื่องดื่มกันเลยค่ะ ว้าว หอมน้ำแดงมากเลยค่ะ เหมือนเนื้อไอศครีมเลยค่ะเพื่อนๆ หอมน้ำแดงมากเลยค่ะ ไปเทเครื่องดื่มใส่แก้วกันเลยค่ะ บ๊วยปั่นน้ำแดงนะคะ เมนูที่ทำได้ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ หวานอมเปรี้ยวหอมกลิ่นสละนะคะ หอมน้ำแดง เปรี้ยวลูกบ๊วยนะคะเพื่อนๆ สูตรหลังบ้านชากาแฟ สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้านค่ะ ไปลองทำกันดูนะ เครื่องดื่มสร้างอาชีพ เครื่องดื่มสร้างรายได้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักกันได้เลยค่ะ จะทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะคะ เมนูนี้ต้นทุนต่ำมากเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว เป็นเกล็ดหิมะเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ บ๊วยปั่นน้ำแดงเฮลบลูบอยนะคะ เมนูที่ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากกันเลยค่ะ แล้วค่ะ บ๊วยแดงโซดา บ๊วยแดงปั่นนะคะ เมนูคู่หูดูโอนะคะทุกคน เมนูที่ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากแต่ขายดีนะคะ เมนูยอดฮิตนะคะ เดี๋ยววิจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ เหมือน Slurpee เลยค่ะ ต้องลอง หวานส้นเปรี้ยว ออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็หวานหอมน้ำแดงนะคะ รสชาติหวานกำลังดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มน้ำแดงได้เลยนะคะ ไปชิมบ๊วยแดงโซดาเย็นกันเลยค่ะ บ๊วยแดงโซดาเย็นนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีค่ะ คนให้ถึงข้างล่างนะคะ คนๆให้เข้าๆกันก่อนนะคะเพื่อนๆ คนให้โซดาผสมกับน้ำหวานก่อนค่ะ รสชาติหวานหอมจะอยู่ที่ชั้นล่างนะคะ อร่อยเลยค่ะ หวานซ่อนเปรี้ยวหวานชื่นใจ สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้านทำได้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ วินำสูตรแล้วก็วิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย